ล้อแม็กนะครับเราก็เปลี่ยนล้อแม็กลายก็คือให้ลูกค้าเลือกนะครับอยากได้สไตล์ไหนนะครับตัวล้อแม็กตัวนี้ของ เอ เอ Vampire นะครับผมมีให้เลือกหลากหลายหลายลายเลยนะครับส่วนยางนะครับจะเป็นยางโตโยต้านะครับ Open Cross Country นะครับ อาร์ ที กำลังได้รับความนิยมสำหรับ ลูกค้าที่ขับ Ford Everest นะครับ หน้ายางนะครับ สองเจ็ดห้า แล้วก็แก้มยาง ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ สังเกตดูดีๆนะครับผมบางทีหน้ายางบางคนอาจจะ เห็นใส่นะครับ สองหกห้าทับห้าสิบ นะครับผมก็คือสำหรับรถที่โหลดเตี้ยนะครับผมแต่คันนี้ก็แนะนำว่าเป็น สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับของเดิมนะครับผมของเดิมก็ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับหน้ายางจะเล็กกว่านี้นะครับอันนี้จะ ทำให้หน้ายางดูซุ้มดูเต็มนะครับผมเวลาขับไปถนนเนี่ยดูเท่เลยนะครับคันนี้ ด้านข้างนะผมด้านข้างตัวนี้